ลุงชื่ออะไรครับเนี่ย
ประยุทธ์ผลพิไม้ครับ
ประยุทธ์เนาะบ้านอะไรครับเนี่ย
บ้านกระทุ่มแทนหมู่8ตำบลลุงตะเคียน
ตำบลหลุงตะเคียนเนาะอำเภออะไรครับ
ครับอำเภอห้วยแถลง
ห้วยแถลงเนาะลุงปลูกอะไรบ้างครับ
ครับ ปลูกบัวปลูกแตงปลูกถั่ว
อ๋อปลูกบัวปลูกแตงปลูกถั่วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวถามก่อนแต่ก่อนเนี่ยเคยใช้ปุ๋ยใช้ยาอะไรแต่ก่อนเนี่ย
ก็ใช้เคมีธรรมดาตามที่
อ๋อใช้เคมีธรรมดาเนาะ
เขามาแนะนำธรรมดาที่นี่ก็เลยมาค่อยๆปรับเปลี่ยน
แล้วมาเจอโสมแดงได้ยังไงครับ
โอ้ยหัวหน้าก็คนก็บานแกมีแฟนอยู่ก็บาน
อ๋อครับ
แกก็เลยไม่เห็นแกมาซื้อบวบ
อืม
ไปให้ลูกชาย
ครับครับ
ก็เลยบอกอุ้ยว่าเห็นผมกำลังกีทิ้งบวบตัวนี้
อ๋อกำลังจะตัดบวบทิ้งเหมือนกันเถอะ
กีตัดทิ้งแล้วมันโอ้ยมันไม่ดีเนาะ
กำลังจะโละข้างทิ้งแล้ว อ๋อ
เพราะมันไม่ใช่กีตัดทิ้งแกบอกก็ลองของผมก่อนว่ะ
อ๋อ
เอาลองก็ลองว่ะ
ใครเอามาให้ครับพี่ปัญญาเนี่ย
ครับ
อ๋อแล้วเราฉีดกี่ที่แล้วครับบวบแป้งเนี่ย
ก็
บวบที่ว่าจะโละทิ้งเนี่ยนะ
มันเป็นโรค
อ๋อมันเป็นโรคเนาะ
มันเป็นโรคตายหมดเลยมันเป็นโรคไอ้
อ๋อแล้วเราได้เก็บขายบ้างไหมครับแป้งเนี่ย
ตอนแรกเก็บขายได้800
อ๋อได้800
พอได้ทุนคืนขาเม็ด
พอได้ทุนคืนอ๋อได้ค่าเม็ดมัน
ขาเม็ดก็ยี่ทิ้งพอดีหัวหน้าแกเข้ามาบอกไม่ต้องเดี๋ยวลองยาผมก่อนว่ะลองสมแดงดู
อ๋อ อ๋อ อันนี้ฉีดโสมแดงไปจักเที่ยวแล้ว
ผมทดสอบดูตอนเช้าล้างน้ำค้างตอนเช้าวันละ 20 ซีซีต่อปีฉีดได้ 3-4 ที่นี่
ครับ อ๋อ อ๋อฉีดได้3-4 ทีเห็นความแตกต่างไหมครับ
3-4 วันนี่ ว่าจากกีตัดทิ้งเป็นเอาไว้แล้ว
เอาเก็บไว้
แค่ไว้แล้วมันน้อยแล้ว
ลูกมันออกไหมครับเนี่ยนะ
เป็นเรื่องกับกำลังดกเต็มหมดด้วย
โอ
เต็ม้ดิ
จะโละทิ้งแล้วแต่ยังพอเห็นหน่วยมันปุ๊บไม่ทิ้งเลย
ว้าย ลูกชายตัดแล้วนั่นตัดแล้วน้อยนึงอ่ะ
อ๋อตัดอยู่ 2-3 ต้น
วาย
อ๋อพอเห็นหน่วยมันเลยไม่ตัดเลย
ตัดไม่ลงเด้เงินเนาะ
เออ
<laughs> เงินเดียว
ใช่ใช่ขายได้อีก
วายกิโลละ8 บาทเนาะใครจะมีเอาหรอ
อ๋อเอาลองดูลูกทางนี้ดกดกเนี่ยดูตามช่องครับถึงจะเห็นครับ
นู่นนู่นครับนี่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 
นั่นแหละมองไปตามช่องครับ
เนี่ย
อ๋อ
เมื่อก่อนมันไม่มีเลย มันเป็นหน่วยเหี่ยวอย่างงี้มันจีตายอย่างงี้นี่นี่
ดู จากสภาพใบก็จะเหี่ยวอยู่เนาะ
นี่นี่ นี่มันจีตายก็นั่นแหละมันตายแล้วเนาะพอดีเจอไอ้ตัวนี้เข้าไปนี่ผมแดงอะไรนี่
อ๋อ อ๋อเจอโสมแดงเข้าไป
ว่ายว่าเลยที่เห็นเงินคืนเลยได้กำไรพร้อม
อ๋อที่ได้เงินคืนแล้วเนาะได้กำไรพร้อมเนาะ
<laughs> จีตามมันตัว
เอา
พืชพันธุ์เจริญเมื่อเติมโสมแดงประจำเติบโตงอกงามชาวไร่ก็พลอยชื่นใจ พืชพันธุ์เจริญเมื่อเติมโสมแดงลงไปเป็นสมุนไพรที่ทำให้พืชแข็งแรง
บอกโอ้ไม่ตัดหรอก แรกมันตัด
ตัด
มันตัดมันจะลงถั่วไง
ผมบอกมันเก็บได้อีกเป็นชุดเลยครับ
มันจะลงถั่ว
ถั่วเหมือนกันเด้อ
โสมแดง อาหาร
ถั่วจะเก็บ
ถั่วก็ได้
ชูกำลังสำหรับ
ได้นานกว่า
ถั่วฝักยาวงาม
พืช เข้มข้น
จากเขาเก็บได้ 15 วันนี่ยืดไปเลยครับอีกเป็นอาทิตย์
เหมาะสำหรับพืชทุกชนิดประกอบด้วยสารอินทรีย์
ต่อไป
เร่งการเจริญเติบโตและสารชีวภาพ
มันจะเกี่ยวก็เก็บแต่ง ไป
สกัดจากธรรมชาติ 100%ไม่มีสารพิษเจือปนและตกค้าง ปลอดภัยต่อผู้ใช้ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม